อันนี้เป็นตำแหน่งคลอง แล้วก็นี่เป็นสภาพที่ดินที่มันมีการขุด อันนี้ก็เป็นถนนสาธารณะ แล้วก็เป็นสะพานข้ามคลอง อันนี้ก็เป็นถนนเส้นพัฒนาการ อันนี้เป็นสะพานชั่วคราว แล้วนี่เป็นโครงการ อันนี้เป็นถนนที่กำลังก่อสร้าง สร้างมาแล้วก็แต่เดิมเนี่ย มันเป็นที่ดินที่มันนั่น แล้วก็ปัจจุบันเป็นแบบนี้ เดิน ซึ่งแต่เดิมเนี่ยตรงนี้ไม่มี แล้วก็มีการขุด นี่ก็เป็นสภาพที่ดิน